ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นายแว่นลงทุนนะครับ ก็เพจเรา Channel เรานะครับ เช่นเคยนะนะครับ ก็เนื้อหาจะเน้นไปที่การสร้างอิสรภาพทางการเงินนะครับ เป้าหมายของเราก็คือต้องการที่จะให้ผู้ติดตามนะครับ ขอให้ได้ทุกท่านเลยนะ ขอให้ได้ทุกท่านเลย มีอิสรภาพทางการเงินนะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ ก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับ โดยวิธีการอะไรก็ได้นะ แต่ว่าในเพจของนายแว่นลงทุนเนี่ยก็จะเน้นวิธีการที่ หุ้นละกันเนาะ เป็นใช้หุ้นเป็นเป็นเป็นพาหนะนำพาเราไปสู่อิสรภาพทางการเงินนะครับ ผมเชื่อว่าแม้ถ้ามีคนที่มีอิสรภาพทางการเงินเพิ่มขึ้นแม้เพียงคนเดียวนะครับ ก็จะทำให้สังคมและเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นนะครับ คนที่อย่างน้อยที่สุดนะไม่เป็นหนี้ไม่เป็นสินเคลียร์หนี้เคลียร์สินได้นะ ผมว่าโล่งใจแน่นอนนะนะครับ จะทำอะไรก็สะดวกโยธินนะ <laughs> สะดวกหมดทุกอย่างนะครับ ใครที่ยังเป็นหนี้อยู่หรือว่ากำลังประสบกับภาวะวิกฤตในช่วงโควิด ผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ ให้ฝ่าฟัน ไปให้ได้นะครับ ก็ถ้าท่านไม่สู้เนี่ย ผมก็ไม่รู้จะสู้ยังไงกับท่านนะ ท่านก็ต้องสู้นะครับ เราก็ต้องสู้กันด้วยกันทุกคนนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่องของเรานะครับ เพจก็ผมก็จะมีหนังสืออยู่ตอนนี้ออกมาหกเล่ม เดี๋ยวล่าล่าสุดก็จะมีหนังสือออกใหม่นะครับ ก็หกเล่มนี้นะยังมีจำหน่ายอยู่ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศนะครับ หาไม่เจอถามพนักงาน ถ้าถามพนักงานแล้วยังไม่เจอมาซื้อออนไลน์ก็ได้ซื้อใน ซี เอ็ด Book ออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าซื้อในพวกใน อิน บี ที เอส ก็ได้หมดนะครับ อ่าตอนนี้เพจก็มีคนติดตามอยู่ เจ็ดหมื่น อ่ามีคนกดไลค์ เจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด คนนะครับ ห้าสิบเอ็ด ท่านนะ แล้วก็มีคนติดตามอยู่ หนึ่งแสนสี่พันสองร้อยยี่สิบเก้า นะครับ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกการติดตามนะครับ แล้วก็จะมีคอร์สออนไลน์นะ สาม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  ผมเชื่อว่าคอร์สนี้เป็นคอร์สที่ถูกและก็คุ้มนะครับ คุ้มค่าคุ้มเงินนะ เพราะว่ามันการันตีจากการที่ว่ามี อ่าเขาเรียกว่ามี feedback กลับมานะครับ แล้วก็เพื่อนๆหลายคนที่ เอาวิธีไปลงทุนก็ประสบความสำเร็จนะ บางคนกำไรเป็นหลักแสนหลักล้านก็มีนะนะครับ ราคาสามสามสามมันไม่ใช่ราคาที่อ่าแพงนะครับคิดว่าคุ้มค่าที่สุดอะนะผมผมเชื่อมั่นว่าคอร์สผมเป็นคอร์สที่ราคาย่อมเยาที่สุดแล้วล่ะนะ นะครับ เทียบกับผลลัพธ์นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดบทความของดร.นิเวศนะครับ เพราะว่าผมเห็นว่าบทความของอาจารย์เนี่ยดูโอเคมากเลยนะครับ ก็คืออาจารย์บทความชื่อเรื่องว่าหุ้น value value กำลังจะกลับมานะครับ ก็เริ่มกันเลยนะครับ ในความคิดเรื่อง value investing นะครับ หรือว่าการลงทุนแบบเน้นคุณค่าในประเทศไทยเนี่ย ขึ้นมาหลังปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ จริงๆก็เกิดจากอาจารย์นะครับ ก็เป็นวิกฤตต้มยำกุ้งในช่วงนั้น ใช้เวลา ยี่สิบ ปีในช่วงแรกนะครับ ก็จากนั้นเนี่ย หุ้นที่เข้าข่ายเป็นหุ้น value ก็คือหุ้นที่มีมูลค่าพื้นฐาน สูงกว่า หุ้นอย่างมีนัยสำคัญนะครับ มีเต็มตลาดเลยนะครับ ต่ำกว่าราคานะ มูลค่าพื้นฐานต่ำกว่าราคาอาจารย์จะเขียนผิดนะครับ หรือพูดให้ชัดก็คือราคาหุ้นในตลาดอ่าเกือบทุกตัวเนี่ยตกต่ำลงมาจนกว่าต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานอ่านี่ถูกต้องนะครับ ดังนั้นเกือบทุกคนที่เข้าไปลงทุนในช่วงนั้นก็คือเป็น value investor value investor นะ ก็เขาก็ถือหุ้นเป็น portfolio ที่ยาวพอนะครับ ที่จะทำให้เกิดกำไรที่สูงมากนะครับ แต่ว่า คนที่เรียกตัวเองว่า value investor หรือ วี ไอ นะในช่วงนั้นนะไม่ได้กวาดซื้อหุ้น วี ไอ ทุกตัวนะครับ เขาก็จะเน้นลงทุนแบบโฟกัสนะครับ ก็คือลงทุนหุ้นน้อยตัวในสไตล์ของ Warren Buffett นะ ซึ่งผมกำลังทำวิธีนี้อยู่เลยนะ บอกไว้เลยนะครับ แล้วก็หุ้นที่เลือกเนี่ยก็เป็นหุ้นของบริษัทที่ดีหรือดีเยี่ยมนะครับ ในแง่ที่ว่ามันมีความสามารถในการแข่งขันทางธุรกิจนะครับ ในเชิงการตลาดสูงนะครับ มีความแข็งแกร่งด้านการเงินที่ดี และมีศักยภาพที่จะเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็วนะครับ ในอุตสาหกรรม ที่กำลังเติบโตได้รับอานิสงส์จากการเติบโตเศรษฐกิจรวดเร็วในประเทศไทยในช่วงนั้นนะตั้งแต่ปี สี่สิบ นะครับ ตอนนี้เป็นไงครับผ่านมา ยี่สิบ ปีนะครับ ในระหว่างนั้นนะหุ้นแทบทุกตัวก็ปรับตัวขึ้นหมด นะครับตลาดหลักทรัพย์โดยรวมให้ผลตอบแทนเฉลี่ยประมาณไม่น้อยกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแทบทุกแบบทบต้นนะยังไงก็ตามหุ้นเหล่านี้ วี ไอ ตั้งแต่ยุคบุกเบิกก็สนใจและลงทุนเป็นหลักนะครับ ก็ปรับตัวขึ้นมากนะโดยที่ว่ามากกว่ามากเลยโดยเฉลี่ยมากถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แทบทบแบบทบต้นต่อปีนะครับหุ้นจำนวนหนึ่งก็ปรับตัวขึ้นมากว่า ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับหรือว่าสามารถปรับตัวถึง สิบ เท่าในเวลา สิบ ปี เรียกว่า Super Stock นะส่งผลให้ วี ไอ หลายๆคนร่ำรวยกันเป็นเศรษฐีหุ้นนะครับแล้วก็ความคิดและวิธีการลงทุนแบบ วี ไอ ในแนว Warren Buffett ก็เป็นที่ยอมรับนะในตลาดหุ้นไทยนะครับ หุ้น วี ไอ ในนิยามนักลงทุนไทยกลายเป็นหุ้นที่ดีในแง่ธุรกิจนะครับแล้วก็จะต้องเติบโตเป็นไงครับรวดเร็วโดยที่เรื่องของราคาหุ้นไม่จำเป็นต้องถูกหรือต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานนะครับสิ่งที่สำคัญคือผลประกอบการจะต้องโตและราคาหุ้นต้องปรับตัวขึ้นต่อเนื่องนะครับซึ่งก็คือนิยามหุ้น growth นะหรือหุ้นเติบโตเร็วไม่ใช่หุ้น value นะ อาจารย์แยกนะแยกว่า growth กับ value มันต่างกันแบบดั้งเดิมนะ value แบบดั้งเดิมของเบนเกแฮมเนี่ยเน้นว่าราคาหุ้นต้องต่ำกว่ามูลค่าพื้นฐานแล้วก็การเติบโตนั้นก็เป็นเพียงปัจจัยหนึ่งของพื้นฐานในแง่ที่ว่า อ่ามันทำให้มูลค่าพื้นฐานสูงขึ้นแต่ว่าแนวความคิดของเบนเกแฮมก็คือมันจะต้องเติบโตเป็นระยะยาวเป็นสิบปีนะครับไม่ใช่การเติบโตระยะสั้น สองถึงสาม ปี และความแน่นอนก็ต่ำอย่างมากก็มันก็จะเกิดขึ้นกับบริษัททั่วๆไปนะครับ การที่ การการที่หุ้นที่เติบโตเร็วในตลาดหุ้นไทยทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาไม่ได้เป็นเรื่องผิดปกติ เพราะในตลาดหุ้นที่เรียกว่า emerging market หรือตลาดเกิดใหม่นะครับของประเทศกำลังพัฒนาอื่นๆในช่วงประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยเหมือนกับทำผลงานดีมากเมื่อเทียบกับหุ้น value นะ ตามนิยามของเบนเกแฮมนะครับ ที่เน้นในเรื่องความถูกของราคาเมื่อเทียบกับพื้นฐานของกิจการหุ้น value ในความหมายที่เป็นสากลนั้นมักจะเป็นหุ้นของบริษัทที่อยู่ในอุตสาหกรรม เก่าและเติบโตช้านะครับใน และราคาหุ้นไม่ปรับตัวขึ้นหวือหวาเป็นแนวหุ้นแบบน่าเบื่อนะครับลงทุนแบบแบกกระดิน ที่ราคาถูกมากไม่มีใครสนใจนักลงทุนมักจะอนุรักษ์นิยมจำนวนมากขึ้นอาจจำนวนมากสนใจซื้อหุ้นเพื่อได้รับปันผลงดงามในปีเพียงแค่ปีละครั้งสองครั้งนะนะครับอันนี้นิยาม การปรับตัวหุ้นของหุ้นการปรับตัวขึ้นของหุ้นโกลด์ในตลาดเกิดใหม่ดูเหมือนว่าจะจบลงพร้อมๆกับการมาของวัคซีนโควิด สิบเก้า นะครับ จะทำให้เม็ดเงินไหลเข้าในอ่าเข้าไปลงทุนในหุ้นดิจิตอลและไฮเทคก่อนหน้านี้ ทำให้หุ้นเหล่านี้ปรับตัวขึ้นแรงและถูกขายทำกำไรนะ ไหลออกมาลงทุนในหุ้น value อันนี้เป็นการคาดการณ์ของอาจารย์แล้วนะที่จะถูกกระทบแรงจากโควิดทั่วโลกโดย ประเทศหรือตลาดเกิดใหม่ที่เป็นตลาด ของหุ้น growth อย่างจีนไต้หวันถูกมองว่าจะชะลอตัวนะครับในขณะที่ตลาดหุ้นไทยและบราซิลที่เป็นตลาดแนวเศรษฐกิจเก่าและมีหุ้นยุคเก่ามากก็น่าจะได้ประโยชน์จากเม็ดเงินเหล่านี้ตัวเลขการขายสุทธิของนักทุนในต่างนักทุนต่างประเทศในตลาดหุ้นไทยเนี่ยติดลบมาโดยตลอดหลายปีนะครับที่ผ่านมาเป็นแสนแสนล้านเลยนะก็จริงนะ แล้วก็กลายเป็นการซื้อสุทธิในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาสูงถึง สามหมื่นเจ็ดพัน นะจริงๆอันนี้ผมดูแล้วมี impact มากเลยนะผมก็ตกใจนะว่าเออเฮ้ยทำไมต่างชาติกลับมาซื้อเยอะนะ และหุ้นที่ปรับตัวขึ้นแรงก็คือหุ้น value นะเช่นธนาคารหุ้นวัฏจักรอย่างปิโตรเคมีว่าที่จริงหุ้น value เนี่ยสามารถเอาชนะหุ้น growth ในตลาดเกิดใหม่มากถึง แปดเปอร์เซ็นต์ ในเดือนนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติสูงสุดตั้งแต่ปี สองพันหนึ่ง หรือเกือบ ยี่สิบ ปีมาแล้วนะครับ อ่ะผมเอง ไม่รู้ว่าการปรับตัวของกลุ่ม value ของไทยรอบนี้จะต่อเนื่องยาวนานแค่ไหนเป็นไปได้ว่าอาจจะสามารถดึงให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยกลับไป เท่ากับสิ้นปีที่แล้วที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ จุดนะโอ้สุดยอดครับอาจารย์นะครับ ภายในเวลาอีกสัก สองสาม เดือนด้วยนะโอ้โห สองสาม เดือนเองนะ หรือถ้ามองไปข้างหน้าอีก สองสาม ปีการฟื้นตัว ของการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจจะทำให้ จี ดี พี ของไทยกลับมา ที่จุดเท่ากับสิ้นปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ได้นะครับดัชนีตลาดหุ้นน่าจะสามารถกลับไปจุดสูงสุดตลอดกาลที่ หนึ่งพันแปดร้อย ได้โอ้ ข่าวดีมากนะครับโดยทั้งหมด ก็จะทำให้หุ้นขนาดใหญ่มีราคาไม่แพงเข้าขายหุ้น value เนี่ยเป็น scenario นี้ที่น่าสนใจนะครับ เราเราก็จะเห็นดัชนีตลาดหุ้นไทยหงอยเหงามาสามปีกลับมาฟื้นตัวเป็นขาขึ้นต่อเนื่อง สองถึงสาม ปีตามการฟื้นตัวเศรษฐกิจหลังโควิด สิบเก้า เช่นเดียวกับที่เกิดขึ้นในทุกๆครั้งในวิกฤตนะครับ แต่ถ้าจะให้ผมคาดการณ์ต่อไประยะยาวอีกสิบปีข้างหน้าการลงทุนในตลาดหุ้นไทยจะเป็นยังไงนะซึ่งเรื่องนี้เป็นสิ่งสำคัญที่นักลงทุนรุ่นหนุ่มสาวที่สร้างอนาคต ทางการเงินของตัวเองเพื่อการเกษียณหรือบางกลุ่มทุ่มเทอยากจะมีสภาพทางการเงินนะครับหรือรวยจากการลงทุนในตลาดหุ้นอย่างที่นักทุน วี ไอ รุ่น สิบถึงสิบห้า ปีก่อนทำได้เนี่ย คงเป็นเรื่องที่ยากขึ้นมากนะโอ้โหขีดเส้นใต้ เหตุผลก็คือสังคมไทยแก่ตัวลงอย่างรวดเร็วและคนรุ่นใหม่เกิด น้อยมากนะครับ จำนวนคนไทยลดลงอย่างรวดเร็วในขณะที่คนที่ยังอยู่ก็ทำงานได้น้อยลงเพราะแก่ลงนะก็ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลงนะครับนอกจากนั้นก็ คาดที่ว่าโครงสร้างพื้นฐานเศรษฐกิจต่างๆของการเมืองไทยถูกออกแบบใช้เวลามานานเริ่มล้าสมัยไม่สามารถปรับตัว ให้ทันสมัยแข่งขันกับประเทศหรือเศรษฐกิจที่ทันสมัยกว่านะครับ ดังนั้นเศรษฐกิจไทยอาจจะติดหล่มนะ หรือว่าติดกับดักชนชั้นกลาง middle income trap คือเศรษฐกิจโตถึงจุดที่เกือบรวย แล้วก็หยุดโตอย่างถาวรนะอืมอาจารย์ ยาวมากนะโอเคผมเอาประมาณนี้ดีกว่าเนาะก็คือผมจะสรุปง่ายๆก็คือ หุ้น value กำลังจะกลับมานะที่ต้องการอาจารย์ต้องการจะสื่อนอกนั้นก็อาจจะเป็นทัศนะด้านอื่นละผมอยากจะให้เน้นด้านนี้นะครับลองไปหาดูนะครับว่าหุ้น value เนี่ยมีอะไรบ้างนะถ้าใครหาไม่เจอยังไงจะลองเข้ามาเรียนที่คอร์สของ นายแว่นลงทุนก็ได้นะครับดูที่ใต้ลิงก์นะหรืออยากจะเปิดบัญชีก็จะมีกลุ่มไลน์ด้วยนะก็ของ Country Group ก็ดูที่ใต้ลิงก์เช่นกันกดลิงก์เข้าไปก่อนเอกสารแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะก็ขอให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านอย่าลืมเราจะมีสภาพทางการเงินพร้อมกันก่อนปี สองพันสามสิบ นะครับสวัสดี